ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันรถล้มกับเพื่อน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเข้าไปเอาตังก่อนนะ เย่ๆวันนี้เป็นวันสงกรานต์แต่ฉันไม่เล่นหรอกสงกรานต์ดูสิ ผิวฉัน ขาวอยู่เลย ออกมาตากแดดดำปิดปีแน่ มาจ้าฝอยทอง เดี๋ยวเราไปตลาดนัดกันเถอะ ฉันอยากไปมากเลย เฮ้ย ฉันไม่รู้นะว่าทรงผมเนี่ยมันเข้ากับฉันไหม เอิมฝอยทอง เธอชื่อว่าฝอยทองทำไมไม่ลองทำสีทองดูล่ะ ฉันลองและเหมือนฝอยขันหม้อเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ขี่ขึ้นไปเลยเหรอเนี่ยส้ม ใช่สิ ฉันต้องขี่ขึ้นไป ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นเขาขี่ขึ้นไปไหม เพราะว่าฉันก็ไม่เคย เอาอีโน ขี่รถขึ้นมาทำไมล่ะเนี่ย อ้าวขอขอโทษค่ะ เอิมงั้นเอาน้ำแข็งใสสองแก้วค่ะ ได้เลยจ้า นี่เอาไปรสกาแฟที่เธอชอบกิน อร่อยมากเลยอ่ะฝอยทอง ใช่แล้ว อีกอย่างหนึ่งหน้าร้อนด้วย ร้อนร้อน อากาศแบบโคตรร้อนเลยอ้าย ใช่แล้ว พี่คะคุณลุง เอาปลาหมึกแบบนี้สองไม้เสร็จแล้วก็แบบนี้สองไม้ค่ะ นี่จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ นี่จ้า โอ้โห ปลาหมึกแสนอร่อย อร่อยอ่ะ ใช่แล้วอร่อย อร่อยมามามา เดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำซื้อพวกเฉาก๊วยไอติมไปตุนไว้ที่บ้านดีกว่า หน้าร้อนซะด้วย หวังว่าตู้เย็นฉันจะไม่ละลาย เออ ฉันมีเรื่องอะไรจะมาพูดด้วย มีเรื่องอะไรหรอ เออ ประเทศไทยเราต้องการใครมากที่สุด อ๋อ ต้องการเอลซ่าอยู่แล้ว เอลซ่ามาเหยียบที่ประเทศอ้อย นี่ ดูตามาตาเรือหน่อยสิ อ้าว เอลซ่ามาเหยียบที่ประเทศไทยก็กลายเป็นหิมะ มั้ง ไว้ตายแล้ว โอ๊ยขาฉัน ก็บอกอยู่ว่าให้ขี่รถดีๆ นี่อย่ามัวแต่โทษเราสิ ดูโอ๊ยหน้าฉันไม่น่าเลย โอ้ย ไม่น่าเลย นอนอยู่ที่โรงพยาบาล โอ้ย ฉันก็ปวดขาเหมือนกัน ดูสิ ดังฉันหักแล้วมั้งนายฉัน โอ้ my god ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย